สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ บรรยากาศยามเย็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ผมมีล้อมือสองนะครับ ยางใหม่ค้างปีนะครับ มารีวิวให้ทุกท่านชมนะครับ ส่วนจะเป็นล้อยางลายไหนนะครับ ก่อนที่จะไปชมนะครับ ฝากกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาด คลิปวิดีโอนะครับ จากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ วันนี้นะครับมีล้อสวยๆจริง ๆ ครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วไปชมพร้อมก้องล้อซิ่งครับ ไปชมครับ ครับผมในส่วนของล้อยางที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีพูดถึงนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ N5 นะครับ SE ขอบ 18 ครับผมโอ้โห สวยมากครับบอกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อมือ 2 เหมือนใหม่นะครับ คุณผู้ชม ล้อมือ 2 เหมือนใหม่ครับผมคู่ยางใหม่ค้างปีนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูยางครับ เดี๋ยวมาดูสภาพล้อดีกว่า ตัวนี้เป็นล้อ N5 ตัวนี้เป็น Performing ด้วยนะครับ Performing 6 รูนะครับ ตัวนี้เป็น 6 รู139 ตัวนี้เป็น Performing ด้วยนะ 94 ล้อเลยครับสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบล้นนะครับชุดนี้จัดให้จบๆเลยครับ สภาพล้อนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับนะโอ้โหสวยๆเหมือนใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดราคาไปลูกค้าจะร้องว้าวว้าวทำไมราคามันถูกจังเลยว้าว ดูสภาพล้อครับนี่ ไร้ตำหนิเลยบอกเลยครับโอ้โห เดี๋ยวบอกราคาไปทุกท่านจะตกใจครับทำไมมันถูกอย่างนี้ ดูล้อเสร็จเรียบร้อยสี่วงไร้ตำหนิครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีการันตีครับไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งแน่นอนครับถ้าดุ้งถ้าซ่อมครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรียินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับ ตัวนี้คู่ยางใหม่ค้างปีครับคุณลูกค้าครับ ยางใหม่ค้างปีไม่เคยผ่านการใช้งาน ตัวนี้เป็นยางยี่ห้อนันกังครับผมนันกังนะครับ ขอบ 18 นะครับ ขนาดยาง 265 60 18 ตัวนี้เป็นค้างใหม่ค้างปีนะครับใหม่ค้างปี 14ใหม่ค้างปี 14 นันกังเป็นยางเกาหลีนะครับ เดี๋ยวมาดูครับใหม่จริงๆครับนี่ ตุ่มเส้นสียังอยู่ครบโอ้โห ไม่ได้โม้นะครับนี่ เส้นที่2ยังแจ่มๆครับ4เส้นการันตีจากก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ3เส้นผ่านไปสวยทุกเส้นไหลตำหนิครับนี่เส้นที่4ครับโอ้โหบอกเลยครับไม่มีตำหนิดูปีอีกทีครับค้างปีนี้3014ยางใหม่ค้างปีไม่เคยผ่านการใช้งานเก็บไว้ในร่มอย่างดีนะครับใช้งานได้ปกติเหมือนยางใหม่ที่สำคัญราคาไม่โคตรถูกนะครับโอ้โหถูกจริงๆนะครับ ชุดนี้นะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเปิดราคานะครับ 16,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะครับ 16,000 บาทสำหรับคนที่ดูอยู่นะครับรีบเลยครับราคานี้บอกเลยครับไม่มีมาบ่อยนะครับราคานี้ล้อเหมือนใหม่นะครับล้อสภาพ 98% ครับส่วนยางนี่ 100% แน่นอนครับโอ้โหถ้าตัวนี้ครับเฉพาะล้อซื้อใหม่ต้องมี 17,000 นะครับ แต่วันนี้ ซื้อในราคา 16,000 บาทนะครับเป็นล้อมือ2สภาพ 98% แถมได้ยางใหม่ค้างปีอีกครับโอ้โหดีกว่าไปใส่ยางเปอร์เซ็นต์อีกครับยางใหม่ค้างปีบอกเลยครับ 16,000 เท่านั้นครับโคตรคุ้มนะครับคุณลูกค้าซื้อใน 16,000 นะครับมาดูของแถมที่ลูกค้าจะได้ครับนี่ก้องล้อซิ่งชลบุรีใช่ย่อยที่ไหนอ่ะ มือสองก็แถมให้ครบเลย เอาไปเลยฮะครอบดุม4ล้อครับนี่ครอบดุมครับ4ล้อนี่ตรงนี้เลยครับแล้วก็มีครับ น็อตล้อนะครับจัดให้24ตัวเลยน็อตล้อแล้วก็มีครอบเบรกให้ครับ1คู่ แล้วก็ปลอกกันสั่นครับจัดให้ด้วยครับมาที่นี่ 16,000 บาทร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีจัดเต็มให้อย่างแน่นอนครับถ้าไม่ชอบสีฟ้าคุณลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะครับเอาตามใจคุณลูกค้าครับมาที่นี่แถมครบจบหล่อนะครับจบให้ทุกเคสครับสู้ทุกคันดันทุกเคสนะครับมีน้อยมีมากบอกก้องล้อซิ่งชลบุรีได้ครับมาที่นี่จบหล่อๆตามงบครับ งบไม่ถึง ยังไงนะครับก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีมือสองอีกเพียบๆครับ ถ้าดูไว้ครับไม่ ถูกใจยังไงก็จะเปลี่ยนชุดใหม่ครับมาที่นี่เลยครับมีล้อหลากหลายนะครับไม่ใช่มีแค่ชุดเดียวนะครับเรามีไว้บริการให้ลูกค้าดูครับหลากหลายชุดครับนี่ล้อมือสองนะครับ เป็นล้อเทิร์นมาไม่ว่าจะเป็นสายลุยสายซิ่งขอบ18ขอบ20ขอบล้อเดิมติดรถป้ายแดงหรือว่าจะเป็นสายลุยขอบ16ฮะล้อเดิม TRD ขอบ17ครับแล้วก็มีล้อเดิมขอบ18นิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อมือสองฝั่งข้างหลังนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรี จะทยอยรีวิวลงให้ดูครับช่วงนี้งานเยอะนะครับมาที่นี่ครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีจบจริงนะครับถูกจริงจบจริงครับฝากไว้ด้วยครับ ครับก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจก้องล้อซิ่งชลบุรีหรือว่าก้องละเลงขอละนีนะครับ ส่วนจะเทิร์นนะครับ add ไลน์มาได้ครับ 0837695438 ครับ มุมขวามือด้านบนครับเป็นไลน์หรือเบอร์โทรทางร้านใช้ตัวเดียวกันครับ add มาเลยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรี นอกจากล้อยางแล้วเรายังมีห้องอะไหล่ซิ่งครับไว้บริการลูกค้านะครับดูเพลินๆช่วงที่จังหวะรอรถลูกค้ากำลังเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางครับเราก็มี ห้องอะไหล่นะครับ ราคาพิเศษพิเศษครับสำหรับ ลูกค้าที่มาเปลี่ยนแม็กครับบอกไว้เลยครับมาที่นี่แถมครบจบหล่อแน่นอนครับโอ้โหหอบของแถมกลับบ้านกันเลยทีเดียวการันตีได้จากคุณลูกค้าที่เคยเข้ามาใช้บริการครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ช่องทางการติดต่อร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ